สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะข่าวแรกของวันนี้ค่ะอโบลานค่ะสื่อโปรตุเกสค่ะ ได้เผยว่าเจ้าเฟลิกซ์แนวรุกจอมเทคนิคได้ค่าเหนื่อย 35 ล้านยูโรต่อฤดูกาลกับอัลนาเซอร์นะคะ ว่าที่สังกัดใหม่ในลีกซาอุนั่นเอง ซึ่งเยอะกว่าที่รับอยู่จากเชลซีเกินถึง 4 เท่านะคะ เจ้าตัวเนี่ยเขาอยู่ระหว่างรอชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะในขณะที่สำนักข่าวบ้านเกิดค่ะ ก็ได้เผยเบื้องหลังจะเซ็นสัญญา 2 ปีค่าเหนื่อย 35 ล้านยูโรต่อฤดูกาลนะคะ ปัจจุบันค่ะสัญญาของเฟลิกซ์เนี่ยเขารับกับสิงห์บลูอยู่ที่ 8 ล้านยูโรต่อฤดูกาลภายหลังจากที่เพิ่งจะย้ายจากแอตเลติโกมาดริดกลางปีนะคะ ต้นซัมเมอร์นี้เฟลิกซ์เขายอมรับลดค่าเหนื่อยหรือ 3 ล้านยูโรต่อซีซั่นแล้วก็กำลังย้ายกับเบนฟิก้าค่ะ สังกัดที่ปลุกปั้นเข้ามานั่นเอง จนกระทั่งข้อเสนอโน้มน้าวใจของอัลนาเซอร์ถูกยื่นเข้ามานั่นเองค่ะ ไปกันต่อค่ะ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังนะคะ ได้รายงานว่านอตติงแฮมฟอเรสต์บรรลุข้อตกลงเตรียมเซ็นแดนเอนดอยแนวรุกจากโบโลญญาร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรบวกกับ add-on นะคะ ซึ่งเจ้าป่าเนี่ยเขาตามหาตัวแทนแอนโทนีอิลังกาที่เพิ่งอำลาไปนิวคาสเซิลนั่นเองนะคะ และเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเจรจาลงตัวกับทั้งโบโลญญาแล้วก็เอนดอยนะคะ ว่าที่แข้งย้ายเข้ามาแพงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรนั่นเองค่ะ ฟลอเรียน เพทเทนเบิร์กนะคะผู้สื่อข่าวคนดังจาก Sky Sport เยอรมนีค่ะ เขาได้อัปเดตความคืบหน้าของดิวหลุยส์ ดิอาซนะคะ ระบุว่าปีกของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยมีกำหนดเดินทางมาตรวจร่างกายกับบาเยิร์นมิวนิกในวันนี้นะคะ ซึ่งทางเสือใต้ได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับดิอาซด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรหรือ 65.6 ล้านปอนด์นั่นเองนะคะ และล่าสุดค่ะก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าดิอาซเนี่ยเขาเดินทางมาทัวร์เอเชียกับลิเวอร์พูลแล้วก็มีกำหนดจะออกจากโตเกียวในวันนี้นะคะหลังเสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองค่ะ ตามรายงานของเดวิดออสตินนะคะ เปิดเผยว่าสาริกานิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอเพื่อยืมตัวอารอนลัมเบลนะคะ ผู้รักษาประตูของเซาท์แฮมป์ตันแบบมีออปชั่นซื้อขาดโดยที่ขณะนี้การพูดคุยระหว่างทั้งสองสโมสรยังคงดำเนินอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีข้อตกลงอย่างเป็นทางการค่ะ ทีมนักบุญนะคะเปิดกว้างทั้งการขายขาด เปิดยืมที่มีค่าธรรมเนียมสูงพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดนะคะดูอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าค่ะ ซึ่งนิวคาสเซิลกำลังมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ หลังจากที่เขามีแนวโน้มว่าจะพลาดการคว้าตัวเจมส์คาฟอร์ด ซึ่งตามรายงานของเดียอาร์เลติกก็คาดว่าจะย้ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ รายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าอาร์เซนอลแล้วก็ฟลาเมงโกยังไม่มีการเจรจาใดๆเกี่ยวกับความเป็นไปได้คว้าตัวกาเบรียลเชซุสนะคะกลับไปค้าแข้งในบราซิลอีกครั้งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้วันอาทิตย์นะมีรายงานข่าวมาว่าเชซุสเขาเตรียมย้ายออกจากทีมปืนใหญ่หลังจากบรรลุข้อตกลง ย้ายไปร่วมทีมฟลาเมงโกด้วยสัญญายืมตัวนะคะพร้อมกับออปชั่นย้ายถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าค่ะ โดยทีมจากบราซิลพร้อมรับค่าเหนื่อย 50% ของค่าเหนื่อยปัจจุบันของเชซุสนะคะ ซึ่งมีรายงานว่าอยู่ที่ 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ